หัวใจค่ะเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายที่พอหัวใจเต้นผิดจังหวะซ้ำซากเนี่ย เลือดก็สูบฉีดไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้ไม่ค่อยดีหัวใจเนี่ยก็ทำการปรับตัวเองในการที่ทำงานหนักขึ้นเพื่อที่จะได้ส่งเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้อย่างเป็นปกติพอทำงานหนักขึ้นมากๆค่ะหัวใจก็จะเริ่มอ่อนแอลงและอาจนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลว หัวใจล้มเหลวหรือภาวะหัวใจวายเนี่ยไม่ได้หมายถึงหัวใจหยุดเต้นแต่คือภาวะที่หัวใจทำงานได้ไม่เป็นปกติทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่ายแม้ว่าเรากำลังทำงานหรือว่าทำกิจกรรมอะไรตามที่เราเคยทำตามปกติ ถ้าหากคุณมีอาการดังต่อไปนี้นะคะอาจจะเสี่ยงต่อภาวะหัวใจล้มเหลวให้รีบปรึกษาแพทย์ 1. มีอาการบวมโดยเฉพาะที่เท้าหรือข้อเท้า 2. เหนื่อยง่ายผิดปกติหรือเหนื่อยเวลานอนราบ 3. แน่นหน้าอกเจ็บหน้าอก 4. ใจสั่น อาการใจสั่นค่ะมักจะเกิดจากภาวะที่หัวใจเต้นผิดจังหวะก็คือการที่หัวใจมันมีจังหวะของการเต้นที่ผิดปกติไปไม่ว่าจะเป็นเร็วเกินไปช้าเกินไปหรือไม่สม่ำเสมอซึ่งบางรายเนี่ยอาจจะมีอาการร่วมด้วยเช่นเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกใจสั่นหรืออาจจะมีอาการวูบหมดสติอัมพฤกษ์อัมพาตรวมถึงหัวใจวายหรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยถ้าเกิดว่าเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดที่รุนแรง โรคหัวใจใกล้ตัวกับที่เราคิดค่ะหันมาดูแลสุขภาพกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอใช้ชีวิตที่ไม่เครียดจนเกินไปฝึกปล่อยวางและออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ